สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้กันเลยนะครับ เป็น Mi Stick นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ สามารถทำ ทีวีธรรมดา ปกติของเรานะครับ ให้กลายเป็นสมาร์ททีวีคือทีวีที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ สามารถโหลดแอปเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ชื่อมันก็คือ Mi Stick นะฮะนี่หน้าตา นี่เป็นรูปร่างของกล่องนะครับ กล่องก็นี่ฮะไม่ได้ใหญ่มาก ครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ผมทดลองใช้แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควร หรือปัญหาอย่างหนึ่งของคนที่ใช้ Android TV เนาะ คนที่ใช้ Smart TV เนี่ยบางรุ่นครับ ตอบสนองฮะเวลาเรากดเวลาเราอะไรเงี้ยครับช้า แต่เมื่อได้ใช้ตัว Mi Stick ตัวนี้แล้ว ผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะครับ แต่มีเงื่อนไขว่า ทีวีของเรานะครับ ต้องมีพอร์ต HDMI นะครับ คือเขาจะเชื่อมต่อผ่านพอร์ต HDMI นะครับ ที่จะเข้ากับทีวีของเรา ตัวนี้โอเคนะนี่ผ่านพอร์ต HDMI สามารถรับ Wi-Fi ต่อบลูทูธ ลำโพงบลูทูธอะไรอย่างนี้ต่อเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ความละเอียดสูงสุดที่ตัวนี้ครับ Full HD เนาะยังไม่ได้เป็น 4K นะครับ แต่ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับราคาเพียงแค่ 1,000 นิดๆนะฮะ 1,000 กว่าบาท เท่านั้นเองนะครับเนี่ย ตัวนี้ ปกติที่บ้านเนี่ยเราจะใช้เป็นกล่อง True ID นะครับ ของผมใช้เป็นกล่อง True ID แต่ปัญหาก็คือว่ากล่อง True ID ค่อนข้างที่จะ ช้าก็คือเราไม่ได้มีสาย เขาเรียกอะไรนะสาย ทีวีดิจิตอลนะครับ เราก็ดูผ่านกล่อง True ID ถูกไหมครับ แต่ค่อนข้างที่จะช้า แต่ตัวเนี้ยสามารถโหลดแอปเพิ่มแอป True ID แอป YouTube Netflix ได้ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ถือว่า ใช้งานค่อนข้างครอบคลุมหลังจากที่ได้ลองทดลองใช้แล้วนะครับเมื่อคืน นี่ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูเนาะว่าข้างใน เป็นยังไงมีอะไรบ้างครับ นี่ก็คืออุปกรณ์นะครับที่เขาให้มาทั้งหมดเลย ก็จะมี ตัวนี้ ครับ ก็คือเป็นตัว Mi Stick นี่แหละ นี่ตัวเขาขนาดประมาณนี้ครับ มีสัญลักษณ์ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมเนาะMI นะครับ Mi Stick แล้วก็ ตรงนี้พอร์ต เป็น HDMI จริงๆเราสามารถเสียบตัวนี้ครับเข้ากับเครื่องได้เลย เสียบพอร์ตตัวนี้เข้ากับเครื่องได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเราเสียบเลย โดยที่ไม่ใช้สายเนี่ย ปัญหามันก็คือว่า เวลาเรากดมันจะช้าเพราะว่ามัน สัญญาณอาจจะเดินทางมันได้ไม่ดีนะครับตัวนี้ แล้วก็พอร์ตชาร์จ ไม่ชาร์จเขาเรียกว่าพอร์ต power เนาะพอร์ตไฟเข้าก็จะอยู่ด้านข้าง นะครับเป็นลักษณะประมาณนี้ตัวเขา แล้วก็สาย HDMI ตัวนี้ นี่เขาก็จะแถมมาให้ ก็ขนาดไม่ได้ยาวมากนะครับ คือใช้ต่อกับตัวนี้ ต่อกับตัวนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เสียบเข้าเครื่องของเรา ตัวนี้เราเสียบเข้าเครื่องของเรานะครับ ขนาดไม่ได้ยาวมากแต่ก็โอเคครับเพียงพอต่อการใช้งาน โอเคแล้วก็อย่างที่3รีโมท ค่อนข้างจะดูแปลกตา นะครับตัวนี้ค่อนข้างเรียบง่ายก็คือมีปุ่มข้างบนปุ่มเปิดปิด ตัวนี้เป็นปุ่ม สั่งงานด้วยเสียงนะครับเผื่อเราขี้เกียจพิมพ์ก็ถือว่าโอเคครับรับคำสั่งเสียงได้ตัวนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนซ้ายขวาแล้วก็กดโอเคเนาะ ปุ่มที่เพิ่มมาตรงนี้ก็ ปุ่มกดแอปปุ่มกดกลับปุ่มกด ตรงนี้ฮะเพิ่มเสียงลดเสียงกลุ่ม Netflix ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้ครับค่อนข้างที่จะเล็ก แล้วก็บาง นะครับเรียบง่าย มินิมอลพอสมควรนะครับตัวนี้ นี่คือหน้าตาเนาะของรีโมทเขา แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น ตัวแปลงไฟนะครับเข้าสู่ เครื่องของเรา ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับมีอุปกรณ์อยู่เท่านี้ ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในกล่องของ Mi Stick ที่เราได้มาโอเคเดี๋ยวเราพาไปทดลองนะครับว่าเขาจะใช้งานยังไง ใช้งานลื่นไหลขนาดไหนว่าตรงนี้จริงๆ ทีวีเรา ก็เป็นสมาร์ททีวีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้กล่อง True ID อยู่แล้วแต่ว่าปัญหาที่เจอคือ ไอ้สมาร์ททีวีที่มากับเครื่องครับตัวนี้มันเป็น Skyworth นะครับก็จะค่อนข้างช้า ต่อเน็ตต่ออะไรเงี้ยครับช้าหลุดบ่อยนะครับ พอมาใช้ True ID ก็โอเคดีขึ้นแต่บางครั้งกล่อง True ID ก็ช้า ก็เกิดอาการหลุดเกิดอาการอะไรบ่อยแต่เมื่อเปรียบเทียบกับตัว Mi Stick แล้วถือว่าโอเคครับใช้ได้ ดีทีเดียวสำหรับราคาแค่ 1,000 กว่าบาทไม่มีรายเดือนนะครับ โอเคเพียงแค่ที่บ้านเรามี Wi-Fi เนาะแรงๆมันก็จะแรงไปตาม Wi-Fi เราได้เลย เดี๋ยวเราลองไปทดลองใช้งานดูครับว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคครับหลังจากที่เราต่อ ไฟเข้าตัวมี่แล้วก็จะมีไฟขึ้นมาตรงนี้นะครับเป็น สีขาวๆเนาะลักษณะการต่อก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้เลย นะครับตัวนี้เป็นสายไฟตัวนี้ข้างบนก็จะเป็นสาย HDMI แต่ค่อนข้างสั้นไปนิดนึงถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้สายยาวก็สามารถที่จะซื้อมาใส่ได้นะครับแต่ผมว่าแค่นี้ก็โอเคละ นี่ฮะผมก็จะห้อยไว้อย่างนี้เลย นะครับตัวนี้ นี่ฮะตัวนี้เป็นของ Skyworth เนี่ยฮะค่อนข้างที่จะ เร็ว ใช้ได้เลย นี่ฮะการ เลื่อนนะครับก็เลื่อนไหล ลื่นไหลพอสมควรเลยนะฮะ ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ นี่ฮะ เราสามารถกดแบบนี้ตัวนี้ก็จะนี่ฮะแอป TrueID TrueID ที่สำคัญเนี่ยเราต้องมีบัญชี TrueID เนาะเป็นลูกค้า True นะครับ ก็จะใช้ได้เนาะ Netflix YouTube ตัวนี้ครับ ทีนี้ก็ interface เขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ Netflix มีเรื่องอะไรบ้างเราก็เลื่อนดูได้ หรือว่าเลื่อนลงมา YouTube เราเคยดูคลิปอะไรไปบ้าง ก็จะเลื่อนดูได้แบบนี้เลยคือกดเป็นคีย์ลัดเข้าไปเลยตัวนี้ก็ Google Play ก็คือโหลดแอปเพิ่มนะครับเราอยากได้แอปตัวไหน ตัวนี้ฮะนี่ ค่อนข้างโอเคนะครับ IQ นี่ที่เราดูไว้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูแอป ที่การโหลดเนาะ กดเข้าไปที่แอปเนี่ยครับสามารถโหลดเพิ่มได้ นี่คือแอปที่เรามี เกมมีอะไร 2ID สมมุติเราจะโหลดแอปเพิ่มเราก็กดเข้าไป เนี่ย ก็จะมีขึ้นมาให้แนะนำประมาณนี้ มีเสียงตึ้งตึ้งตึ้ง นี่ครับ ค่อนข้างที่จะเร็วนะ ไหลลื่นกว่า กล่อง True พอสมควร นะครับนี่ฮะ ก็เหมือนโหลดใส่โทรศัพท์ได้เลยสมมุติเราจะกดโหลดตัวนี้ เรากดติดตั้งได้เลย แต่นี้ผมไม่ได้โหลดเนาะก็จะมีประมาณนี้ เนี่ยฮะประมาณนี้เลย โอเคง่ายๆครับ คราวนี้เดี๋ยวเราเข้าดูแอป เดี๋ยวออกไปหน้าแรกกลับมาหน้าแรกเนี่ยครับการใช้งานค่อนข้างเร็ว นะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูTrueID ปุ๊บ คือ TrueID มันจะดีอย่างหนึ่งเนี่ยฮะเขาก็จะขึ้นเหมือนกล่องเลยเนาะ เหมือนกล่อง True เลย ต่อไปไม่ใช้กล่อง True แล้วนะเราใช้ตัวนี้แทน นี่ฮะ ก็จะใช้ได้แบบนี้เลย คราวนี้เรากดช่องนี่ครับ คือทุกอย่างจะเหมือนกล่อง True นี่ครับ ดูหนังดูอะไรเพิ่มเติมได้ ถ้าเป็นลูกค้าทรูเราก็จะใช้ได้นะครับ หรือช่องทีวี ก็จะมีทุกช่องครับ นี่ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับเน็ตเรานะครับช้าเร็ว แล้วแต่ช่วงเนาะDLTV ทุกอย่างครับมี เหมือนกันหมด ส่วนตัวนี้ล็อกไว้เราไม่ได้ซื้อแพ็กเกจเพิ่มนะถ้าเราอยากได้เราก็ต้องไปซื้อแพ็กเกจเพิ่มเนาะช่องเพิ่มเติมตรงนี้ เนี่ยครับประมาณนี้ ส่วนแอป YouTube สมมติเราเข้าดู ปึ๊บ จะลดเสียงก่อนโอเคนี่ครับก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ใช้งานปกติทั่วไปนะครับ สมมติเราดูอยู่เราอยากจะกดกลับปุ๊บก็กลับได้เลยค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับเร็วพอสมควร นี่ครับ กดเข้าไป ถือว่าโอเคครับเร็วเลย เนี่ยการใช้งาน ใช้ได้ครับ สำหรับราคาหลักพันเนาะพัน นิดๆนะครับ เปลี่ยน สิ่งที่สำคัญคือตัวนี้มันยังไม่ได้รองรับแบบความละเอียด 4K เนาะใครที่มี จอ 4K ก็อาจจะได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเนาะตัวนี้เป็น Full HD ก็ถือว่าก็ดูได้โอเคแล้วครับใช้งานได้ เสียงก็ตามออกทีวีเราหรือจะออกตัวนี้ครับเป็นลำโพง ผมเป็น Harman เนาะ Harman Kardon มันก็ต่อบลูทูธออกลำโพงได้เหมือนกัน นะครับ โอเค กลับหน้าแรกเราจะกลับมา ปึ๊บ นะฮะไอ้ที่เราดูไว้มันก็จะมาขึ้นโชว์ เป็นคีย์ลัดเนาะนี่คือหน้าแรกเขาก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ที่เราเคยเข้าดูไว้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ มีคำถามตรงไหนนะครับอยากสอบถาม เราซื้อมายังไง ตรงไหนบ้างการใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้นะวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ